สวัสดีครับวันที่สองที่เกาะเสม็ดครับไรวินอยู่ที่อ่าวพร้าว
ทุกคน
ครับตรงนี้อ่าวพร้าวเขาจะมีดำดูปะการังอะไรด้วยนะพี่ลานี่เราไปด้วยนี่นี่ทีเด็ดไปไปดูทีเด็ดกัน
เรามาเช่าโรงแรมใหม่แล้ว
โอ้จะไปเช่าโรงแรมใหม่แล้วไรวินบอกไป เราไปดูกันด้วยสะพานนี่ พระอาทิตย์ตกเขาก็ไปดูทางนี้นะพี่ลาจุดชมพระอาทิตย์ตกไปดูสิเออ ตื่นเช้ามาว่าจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูตั้งแต่เช้าๆเลยมาไม่ได้เลยฝนตกเพิ่งหยุดครับ ฝนตกเพิ่งหยุดเลยนี่ เฮ้ยพี่ลา feeling มันเหมือนหาดเหมือนหาดตาแหวนที่เกาะล้านเลยนะพี่ลา ดูดูร่องรอยดิเนี่ยฝนตกเนี่ยน้ำเพิ่ง ไหลเซาะไปทั่วเลยนี่ว้าว ไปเลยครับไปเลยไปดูสิสะพานจะเป็นยังไงเอาดูสิตอนนี้ไรวินยังไม่เจอคลื่นนะเดินนำหน้าเดินนำหน้าได้นะถ้าเจอคลื่นแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน ขอให้มีอะไรมาสะดุดสะกิดกัน โอ้โห นี่ครับนี่ดูบรรยากาศนะครับรอบๆนี่ ตรงนี้จะจุดชมพระอาทิตย์ตกก็อยู่ฝั่งนี้นะเนี่ยนี่มีรีสอร์ทด้วย คนน่าจะยังไม่ตื่นนะ ฝนตก นี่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 ทุกคนนี่ดีไหมมาปุ๊บเจอเจอขึ้นหน่อยเดียวได้ยินเสียงอีดแอดอีดแอดปุ๊บไรวินอ่าแล้ว เห็นไงโน่นเราต้องเดินไปถึงตรงโน้นโน่นมีเรือตรงโน้นด้วยไปเลยล่ะวิ่งเลย เออสบายมากโอ้โห ดูสิช่องทางขาโอ้สบายมากเลยเหมือนเป็นเวฟเลยอะ ตอนไรวินไปก่อร้านไรวินวิ่งลูกบอลนะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิเป็นคลื่นเลย ดูนะดูดิทุกคนดูนะดูนะดูนะ ดูนะดูนะดูนะ เห็นไหมดูเสาดูเสาสังเกตเสาได้เดินดิ อ่าเดินตามเลย เดินมา เฮ้ยบินบินเดิน เดินไป โอ้ไปแล้ว นี่ทุกคน ว้าว นี่มีเรือด้วยนะ ผู้โดยสารขึ้นได้ยี่สิบห้าคนนะตอนเนี้ย ไปดิเอ๊ะทำไมเขาเดินไปได้กี่ร่องกี่รอบเนี่ย ถึงไกลไหมวิน
ถึงนู่นน่ะ
นู่น เดินมาไกลแล้วเหรอวินอ่ะ
ได้อยู่ถึงนู่น
ว้าว อุ้ยทุกคนดูนี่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 ดูปลานี่
ว้าบ้า
โอ้โหดูสิเห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะแสงมันเยอะนั่นแหละเต็มเลยทุกคนดูดิ
ปลา
ว้าว
ปลามันไปแล้ว
เห็นไหมเนาะในกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะ
ตัว
โอ้เต็มเลย
ปลาปลามีสองตัวมีสามตัวด้วย
มีกี่ตัวครับ
เป็นฝูงเลย
หนึ่ง
โอ้นี่มีเป็นฝูงเลยนะนะ
สี่
เต็มเลย
หกเจ็ดแปดทุกคนดูเต็มเลย
โอ้ โอเคโอเคเฮ้ยตรงนี้ก็ลึกอยู่นะเนี่ยอยู่ประมาณสักสองเมตรได้นะเนี่ยทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าไปดูตรงนู้นสิไปดูตรงนู้น นี่ทุกคนดูตัวฝั่งนี้ก็มีนี่ตัวเล็กๆนี่พี่เดลาดูดิ
ไหนไหนไหน
โอ้โหมันเป็นแนวปะการังนะตรงเนี้ยแนวปะการังก็มี ดูดิ โอ้โหนี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหมในกล้องมองเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย แหมดูเลยวินไปเลยวินไปดูตรงนู้นมั่ง
ไป
เขามีตกเบ็ดได้ด้วยเหรอในตรงเนี้ย
ทุกคนดู
อ้าวไลลาไรวินหายไปไหนโอ้โหดูดิขึ้นเป็น wave เลย นู่นล่ะ wave ใหญ่เลยครับ โอ้วินตรงนี้ wave ใหญ่เลยพึ่งดึง ดึงดึง ดึงดึง <laughs> สบายเลย ไม่กลัวหรอก
แล้ว
นี่ทุกคนดูบรรยากาศนะ
โอ้โอ้นูนมีทางแยกอ่ะ
ครับมีทางแยกด้วยนี่ดูบรรยากาศนี่เดินลงมาไกลมากเลยครับประมาณ
มาดูนี่กัน
สองร้อยเมตรได้แล้วมั้งนะนี่บรรยากาศรอบๆที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ด นี่
โอ้ทุกคนดู
ว้าว เอาแล้วฝั่งตรงนี้เราจะอ้อมไปฝั่งไหนตรงไหนเนี่ย มันต้องเดินช่องใครช่องมันเหรอ ใช่ไหม อ๋อมันเข้าช่องใครช่องมันเลยนะทุกคน ฮะพี่ลาช่องเราเดินมาช่องกลางเราก็จะมานี่นะถ้าถ้าใครมาฝั่งนี้ก็จะมาตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่มาช่องใครช่องมันเลย อืม
โอ้โอ้ไปเวียน
ดูสิ
โอ้โอ้ อืน
ว้าว
ลง อืน
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่ง นี่เขาจะมาช่องใครช่องมันเลย ใช่ไหมเราเดินมาช่องตรงกลางเดินทางสายกลางเลยเลยลาเลยวินบอก
อยากไม่อยากไปอยากไปเจ้าเนี้ย
อยากไปช่องนี้ข้ามเลยลูกข้ามเลยข้ามเลยไหม ไหนลุงพาข้ามอยู่นั่นเห็นไหม เราข้ามได้เราไปช่องโน้นมั่ง ไปได้ไหม
เดี๋ยวไปตั้งแต่ไปนู้นไปไปเอาเรือมาอีกแล้ว
ไปเปล่า อ่า ดูดิตรงโน้นเราจะไปได้ยังไงเนี่ยเลวินนู่น ตรงโน้นไปได้ยังไงเนี่ย อืม ไปวิน
ไป
โอ้
อันนี้
นี่นี่วินเจอปลาอีกแล้วนี่โอ้โหเต็มเลยเนี่ย
เก็บตั้งนานแล้ว
เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยนะ นู่นนะ โอ้ปลาทะเล เออปลาอะไรนู่นเต็มเลย เป็นไงวิน รู้สึกสบายยังดูดีทุกคนดูขึ้นนะ โอ้โหโยกโยกโยกเลย โยกใหญ่เลยโยกใหญ่โยกใหญ่ ไปแล้วเหรอครับไรเวน
คน
ไปทุกคนตามไรเวนไป
ไปเรือ
เออ
เรือ เรือ บอสเลย
ใครจะมามาได้นะอ่าวพร้าวนี่สุดแล้วฝั่งเนี้ย เมื่อวานเลยวินท่องทุกอ่าวทุกเกาะเลยทุกอ่าวเลย เมื่อเช้ามาฝนตกว่าจะไปเก็บอ่าวที่เหลือสักหน่อยไปไม่ได้ เดี๋ยวไลลาไรวินต้องไปย้ายโรงแรมก่อน อันนี้มาถ่ายอ่าวพร้าวให้ดูหนึ่งคลิป นี่ทุกคนดูดิเวลาพระอาทิตย์ตกมันก็จะลงทางนี้แหละ ไงโอ้โห เป็นแบบหาดไพรเวทเลยนะเนี่ย ฝั่งเนี้ย ไงไรวินโอ้โหวิ่งนำหน้าเลย นำหน้าไปโน่นแล้วไรวินนะ
โอ้ยเจอทางออกแล้ว
ฮะไรวินเจอทางออกแล้ว ไรวินบอกว่าไรวินวิ่งมาเจอทางออกแล้ว เออเจอแล้วไรวินทางออกอ่ะ
ตรงนี้ไงมันอ้างง่ายอ่ะ
เออ อ๋อต้องอ้อมทางนี้เหรอครับ
ใช่
โอเค
อ้อมมา
ฮะจะอ้อมไปไหนอีกไม่ไปแล้ว ไรวินจะเดินไปอีกเหรอ ถ้าจะเดินไปเพราะว่าไรวินข้ามตรงโน้นดีกว่ามั้งเนี่ย
ไม่รู้สิ
นี่ดูดิ นี่ดู วิน นี่น้ำไหลออกมานี่เนี่ยโอ้โหเป็นทางลงทะเลไปนั่น
น้องก็โอนนี่เหนียว
นู่น ทางลงทะเลไปนั่น จะเดินไปไหนกันเนี่ยมันจะสุดแล้วทุกคนนี่
โอโลลูโป
ครับครับลูปู อ่ะ โอ้เดินสุดเดินเมื่อยแล้วเนี่ยถึงนู้นเนาะเขาเล่นน้ำกันอยู่นั่นนะ โอ้โห เอาอะไรวิน ไรวิน
อะไร
ฝากเพื่อนๆหน่อยนะวิน ฝากเพื่อนกด กดติดตามช่อง Wynn & Laa Family ด้วยนะคลิปนี้ไลลาไรวินขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคลิปอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ